Ahamameromi Abhyabayomi Adigomi Suki Adanam Pariharami Mama Manabidu Acharya Nyari Midaja Sabrahma Jarinoja.
น้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมและหมู่คณะสาวกของพระพุทธเจ้า ขอความสุขความเจริญในพระธรรมวินัย จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้มีผู้สนใจ อยาก รู้เรื่องอัตตา อนัตตานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก ก่อนเข้าสู่เรื่องอัตตาอนัตตานะคะ ขอให้พวกเรา รู้จักคำว่าลักษณะก่อน รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะฮะ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีลักษณะอยู่สามอย่าง คือมีลักษณะไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็อนัตตา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน นะคะ ภาษาบาลีเขาใช้คำว่าไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์เคยได้ยินไหมคะ กฎไตรลักษณ์เนี่ย ถ้าแปลเป็นไทยก็เรียกว่าลักษณะสามอย่าง นะ ลักษณะสามอย่างนี้จะเป็นลักษณะของขันธ์ห้าเนี่ยนะ ขันธ์ห้านี่มันมีลักษณะสามอย่าง คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน ทีนี้ ตัวที่จะไปเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่คนเนี่ยเป็นตัวปัญญา ซึ่งถ้าปัญญาไม่เกิดจะไม่เห็น นะ ทีนี้ถ้าปัญญาน้อยหน่อย ปัญญาไม่ค่อยมาก อาศัยศรัทธาเยอะๆ แล้วก็ใช้ปัญญาไม่ค่อยมาก จะเห็นอนิจจังได้ง่าย เห็นความไม่เที่ยง เห็นได้ง่าย ร่างกายของเราเที่ยงหรือไม่เที่ยงคะ ตึกรามบ้านช่องต้นไม้ต้นไร่สารพัดสรรพสิ่งนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงคะ นะเห็นไม่เที่ยงนี่เห็นได้ง่าย นะเห็นค่อนข้างง่าย ทีนี้ทุกขังล่ะทุกแปลว่าอะไรทุกแปลว่าทนได้ยากและน่ากลัว คนที่จะเห็นทุกเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายอีกนะ ฟังให้ดีนะฮะ พวกที่ศรัทธาเยอะปัญญาไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนี่ยจะเห็นอนิจจังชัด เห็นอนิจจังได้ง่าย ต่อมาพวกที่ สมาธิเยอะๆเนี่ย จะรู้จากคำว่าทุกข์ได้ชัด คือคนที่ไม่มีสมาธิมากพอเนี่ยจะเห็นว่าชีวิตเป็นสุขอยู่ เข้าใจไหม อย่างบรรดาชาวบ้านทั้งหลาย ไม่ค่อยได้ศึกษาธรรมะปัญญาไม่ได้เกิดมากมายอะไรเนี่ย พอพูดอนิจจังเนี่ยเขารับได้ว่าเออใช่มันไม่เที่ยงจริงๆแต่พอบอกทุกข์เนี่ยเขาจะบอกทุกข์อะไรนักหนา เขา กินอาหารอร่อยเขาก็เป็นสุขนึกออกไหม เขาได้เที่ยวเขาก็เป็นสุขทำไมถึงมองว่าชีวิตเป็นทุกข์อย่างเงี้ย นะ เราบอกเขาว่า ร่างกายนี้ต้อง ยืนเดินนั่งนอน นะ ต้องยืนเดินนั่งนอนต้องปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยเลยเป็นทุกข์เนี่ยเขาก็จะเถียงว่าไม่คิดอะไรมากมาย ก็อยากนอนก็นอนไปอยากกินก็กินไปอย่างนี้เป็นต้น แต่พวกที่ทำสมาธิได้นี่เขาจะเห็นทุกข์เพราะอะไร สุขในกามนะฮะ หยาบ แต่สุขในสมาธิละเอียดใช่ไหม สมัยก่อนพวกที่ได้สมาธิเนี่ยเขานึกว่าเขาได้สมาธินี่คือเขาได้สุขแล้วไง แต่พอได้ไปบ่อยๆนานๆเขาก็โอ้ ก็น่าเบื่อเพราะมันไม่เที่ยง สุขในสมาธิก็ไม่จริงไม่เที่ยงจริงจังเดี๋ยวก็ต้องออกมาเข้าส้วมเดี๋ยวก็ต้องมาอาบน้ำมาอะไรเพราะนั้นผู้ที่ได้สมาธิเยอะๆเนี่ยเขาก็จะจะเห็นทุกข์ เห็นลักษณะทุกข์ นึกออกไหมคะ ยากขึ้นแล้วนะ ต่อไปพวกที่เห็นอนัตตาคือเห็นความไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนที่ต้องนู่นต้องปัญญาเยอะๆนู่น อ่ะ พวกศรัทธาเยอะจะเห็นอะไรชัด เห็นอนิจจังเห็นไม่เที่ยงชัดแต่เห็นทุกข์ไหม พวกพวกเราก็ยังไม่เห็นใช่ปะ มาสอนอะไรกันนะกันนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยนะไม่เห็นมันจะทุกข์เลยนะยิ่งเป็นวัยรุ่นสนุกเนี่ยไม่เห็นทุกข์เลยเนี่ย แต่พวกที่ทำสมาธิได้เก่งๆนี่เขาจะเริ่มยอมรับว่าเออเนาะขนาดหลบเข้าไปในฌานนั่งสมาธิเก่งแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังทุกข์อยู่ คือมันก็ต้องออกมาอยู่กับโลก ที่เป็นของจริง ส่วนพวกที่พวกที่ปัญญาเยอะๆถึงจะเห็นอนัตตา อ้าวแล้วตอนนี้พวกเรามั่นใจว่าพวกเราปัญญาเยอะที่จะไปเห็นอนัตตาป่ะ อ้าวอะไรตกลงจะฟังหรือไม่ฟังเนี่ย ฟังไปก่อนแล้วกันนะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งก็ยังดีเนาะ รู้มั่งไม่รู้มั่งก็สะสมความรู้ไปนะคะ กว่าจะรู้ได้ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน ทีนี้การรู้อนัตตานี่มันก็รู้ได้หลายอย่างหนึ่งรู้จากการฟังฟังแล้วเข้าใจอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสุตตมยปัญญาเท่านั้นเองไม่ใช่ปัญญาตัวจริงนะเป็นปัญญาขั้นฟังขั้นเข้าใจ ต่อไปคิดเป็นเออรู้จักคิดเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยก็อ๋อเป็นจินตามยปัญญาอยู่ แต่ถ้าภาวนามยปัญญาเนี่ยปฏิบัติจนกระทั่งเข้าไปสัมผัส ถึงสภาวะที่เห็นความไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนจริงๆอันนี้ก็เป็นตัวปัญญาที่เกิดจากการฝึกนึกออกไหม นะคะ ขอยกตัวอย่างเนาะขอยกตัวอย่างเช่น เราดื่มน้ำเข้าไปแล้วมันก็กลายไปเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองในตัวจริงหรือเปล่า เพราะนั้นน้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นของเราได้ไหม มันเป็นตัวเราได้ไหม ชักเห็นอนัตตาใช่ไหมแต่ถ้ามีดฟันฉับเลือดไหลนี่มันเห็นเป็นเราไหม เลือดเราเลยใช่ไหม แล้วเราเราเราโดนฟันเราเราเสียเลือดอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันเป็นเราไวมากเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นคนที่จะเห็นอนัตตาต้องเป็นคนที่มีอะไรเยอะ ปัญญาเยอะนะแล้วปัญญามีลักษณะไงคะ ปัญญามีลักษณะ รู้ชัดเห็นชัดตามเป็นจริงเลย อ่ะพวกเราลองดูนะว่า บุคคลเหล่านี้ใครมีปัญญา ฟังนะ เอ่อมีชายหนุ่ม ชายหนุ่มคนที่หนึ่ง เห็นผู้หญิงแล้วหลงรักหลงไหล พอถูกปฏิเสธเขาแขวนคอตายเลยอย่างนี้เขามีปัญญาไหมคะ โอ้พวกเราสรุปได้เลยใช่ไหมไร้ปัญญา คนที่สอง พอเห็นแล้วหลงไหลหลงรักมากแต่ก็แต่ก็รู้ว่าฐานะเราเป็นไปกับเขาไม่ได้ก็ฝืนใจ ก็แบบอย่าไปคิดรักเขาเลยเขาเขารวยกว่าเราเยอะ เขาสวยมีคนรักเขาเยอะเขาก็ตัดใจแต่เขาก็ทุกข์นะ ดีกว่าคนที่หนึ่งไหมคะ ก็ยังเห็นตามจริงไหม คือเห็นตามจริงว่าผู้หญิงเขารวยเขาสวยมีคนแย่งเยอะเราไปแย่งเราก็คงทุกข์ฟรีก็เลยอ่ะไม่ไปละ ก็ยังดีไหม แต่ก็ทุกข์อยู่ไหม ก็ยังทุกข์อยู่มาคิดก็คิดถึงเนี่ยนะแต่ผู้ชายคนที่สามนี่ พอเห็นปั๊บ ก็ก็เห็นจิตตัวเองที่ไหวไปแล้วก็โอ้โหรูปสวยจริงๆรูปสวยจริงๆ เสร็จแล้วก็ พยายามข่มจิตข่มใจนะฮะกลับมามาดูศพ นึกออกไหมพยายามมาดูศพแบบ ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันก็มีตับไตไส้ปอดอย่างนี้แหละอย่างนี้นะพยายามนึกออกไหม ก็หลายวันเหมือนกันแล้วก็หลุดออกมาก็ถือว่าผู้ชายคนที่สามมีปัญญามากกว่าไหมคะ มากกว่าไม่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 ได้ไม่ได้มาดูความจริงในแง่ว่าเออเขารวยกว่าเราเราอย่าไปรักเขาเลย แต่ว่าทะลุทะลวงถึงขั้นว่าเฮ้ยร่างกายผู้หญิงก็ตับไตไส้ปอดนั่นแหละอย่างเงี้ยนะ ปัญญาเยอะกว่าไหมคะ เยอะกว่าแต่ก็ยังเซอยู่ไหม เซไปรักบ้างอยู่ ผู้ชายคนที่สี่เห็นปั๊บนิ่งเลย เฉยๆแล้วก็ถามท่านเอาคุณคุณไม่รักเลยเหรอ บอกอ้าวทำไมอ่ะรักอะไร เนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ย อะไรสวยล่ะ ผิวเหรอผิวหนังลอกออกมาก็แค่นี้เอง อะไรสวยผมเหรอโอ้สกปรกกระเซิง อะไรเนื้อเหรอเนื้อแดงๆเหรอรัก ไม่เห็นมีอะไรสวยเลยตับไตไส้ คือเขาไม่ไม่กระดิกไม่ไหวเลยแสดงว่าใครปัญญาเยอะที่สุดคนที่สี่อย่างเงี้ยนึกออกอย่างเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการเห็นอะไรตามเป็นจริงของแต่ละคนเนี่ย คนที่ปัญญาน้อยเขาก็เห็นตามจริงน้อย ปัญญามากเขาก็เห็นตามจริงมากมากจนกระทั่งฝึกมามากจนกระทั่งเห็นว่ามันไม่ใช่สัตว์มันก็ไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายมันก็มีแต่ก้อนดินก้อนหนึ่ง มีถุงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำฉี่ คุณจะให้คุณจะให้ผมไปลักน้ำเหลืองเขาเหรอคุณจะให้ผมไปลักถุงน้ำดีเขาเหรอนี่ ถุงน้ำปัสสาวะก็ตอนนี้มีตับปัสสาวะเต็มถุงเลยเนี่ย แล้วผู้หญิงคนนั้นขอโทษนะคะขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ไปชิวอย่างนี้นะเนี่ยตอนนี้เอาน้ำออกไปแล้ว เพราะนั้นพอจะมองเห็นไหมว่าคำว่าปัญญาคืออะไร ปัญญาคือรู้ชัดเห็นชัดนะฮะมันมันชัดอ่ะมันชัด เนาะ เอาละทีนี้ เราจะมาดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทวนอีกนิดนึง ร่างกายจิตใจความรู้สึกความจำความคิดเนี่ยมีลักษณะกี่ลักษณะนะคะ สามลักษณะใช่ไหมคะภาษาบาลีว่าอะไรนะคะ ไตรลักษณะภาษาบาลีอีกว่าไงคะอนิจจังทุกขังอนัตตาแปลไทยหน่อยฮะ อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทนได้ยากอนัตตาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนอนัตตาแปลว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน อัตตาแปลว่าสัตว์หรือคนหรือชีวิตนะเพราะฉะนั้นอนัตตาก็ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนคืออะเนี่ยปฏิเสธขึ้นมานะไหม ภัยแปลว่าอะไรคะ ภัยอันตราย อภัยก็ ไม่มีภัยไม่มีอันตรายเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นอัตตาก็แปลว่าบุคคลหรือชีวิตหรือสัตว์สามคำนะฮะอัตตานี่แปลว่าบุคคล ก็ได้ สัตวะก็ได้ชีวิตตะก็ได้ เพราะฉะนั้นอนัตตาก็คือ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่ชีวิต นะคะเอาละทีนี้มาดู ร่างกาย บวกจิตใจ สองส่วนเนี่ยนะ ร่างกายบวกจิตใจสองส่วนเนี่ย ก็เรียกว่าชีวิตคือมีชีวิตขึ้นมาใช่หรือไม่ ร่างกายบวกจิตใจเราก็เรียกว่าสัตว์ได้ไหม สัตว์เดรัจฉานสัตว์มนุษย์สัตว์เทวดาสัตว์เปรตสัตว์นรกเนี่ยเข้าใจไหมฮะสัตว์ก็คือเรียกกายกับใจเนาะ เอาต่อไป ร่างกาย บวกจิตใจเรียกว่าบุคคลได้ไหม บุคคลคนนี้บุคคลที่เป็นผู้หญิงบุคคลที่เป็นผู้ชายได้ไหม ก็ได้เพราะนั้นร่างกายบวกจิตใจเนี่ยเรียกว่าอะไรได้บ้าง สัตว์ก็ได้ชีวิตก็ได้บุคคลก็ได้ใช่ไหม ถ้าเรียกเป็นภาษาบาลีเขาเรียกอะไร ร่างกายบวกจิตใจนี่เขาเรียกอัตตาเข้าใจหรือยัง อัตตาก็ได้สัตว์ก็ได้ชีวิตก็ได้บุคคลก็ได้เข้าใจยัง ฉะนั้นอัตตาเนี่ยหมายถึงเนี่ยฮะสัตว์คนชีวิตสัตว์บุคคลชีวิตนะ ทีนี้คำถามต่อไปถามว่า แล้ว ร่างกายอย่างเดียวไม่มีจิตใจเลย นอนบวมอืดตืดเนี่ย เราเรียกไหมว่ามีชีวิต หรือเราเรียกว่าศพ เข้าใจหรือยังแสดงว่าร่างกายอย่างเดียวไม่ใช่สัตว์ ใช่ไหมไม่ใช่คน ไม่ใช่ชีวิต แล้วเป็นอัตตาหรืออนัตตาล่ะ เข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นร่างกายอย่างเดียวก็อนัตตา เข้าใจไหมแต่ถ้าร่างกายบวกจิตใจเนี่ยสมมุติว่า อัตตา อ่ะต่อไปจิตใจอย่างเดียวแล้วคะ จิตใจอย่างเดียวไม่มีร่างกายเลยเป็นคนได้ไหม เป็นสัตว์ได้ไหม เป็นชีวิตได้ไหม เพราะฉะนั้นจิตใจอย่างเดียวก็ อนัตตาหรืออัตตา อ่าจิตใจอย่างเดียวก็อนัตตาเข้าใจหรือยัง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันเข้าใจง่ายล่ะ <laughs> บรรลุละมั้ง <laughs> แต่ที่ผ่านมาเห็นจิตใจเป็นเราไหมคะ เป็นเราเป็นของเราด้วยไหมคะ แล้วก็ทุกข์กับมันไหม ถนอมมันไหม พอเห็นมันเป็นเราก็ถนอมมันใครแตะไม่ได้ใช่ไหม แต่อะไรที่มันไม่ใช่ของเราเนี่ยแตะไปเหอะใช่ป่ะ อาจจะด่าอะไรก็ด่าไปเหอะมันไม่ใช่ของเราเนี่ยด่าไปเหอะแต่อย่ามาด่าใจฉันนะอย่ามาว่าใจฉันนะ ใจดวงน้อยของฉันเนี่ยอย่ามาตินะอย่ามาว่านะอย่ามาทำร้ายนะเพราะเห็นว่าเป็นใจ เราเห็นว่าเป็นใจของเราแต่ถ้าเห็นว่าใจนี้แสนที่จะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ทำไมมันไม่เที่ยงเพราะว่า ใจเนี่ยนะฮะหรือตัวรู้เนี่ยมันรู้อยู่ข้างในแต่พอมีอะไรมากระทบประสาทตาหูเนี่ยมันก็ขึ้นมารู้ใช่ไหม มันดับจากตรงนี้มาเกิดตรงนี้แล้วพอรู้สิ่งใดก็ลงไปเกิดอีกทีนี้ก็รู้สิ่งใดก็จำสิ่งนั้นก็คิดสิ่งนั้นก็รู้สึกในสิ่งนั้นความรู้สึกความจำความคิดก็เกิดที่ใจนึกออกไหมฮะ แล้วก็เปลี่ยนใจอยู่เรื่อยเลยจริงป่ะ เปลี่ยนใจอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมใจเนี่ยเปลี่ยนอยู่เรื่อยเลย มองเห็นแล้ว เห็นเขาเดินมา พร้อมด้วย เช็คของขวัญ ก็ยิ้มไหม โอ้วันนี้วันเกิดเราด้วยเนาะ ยิ้มเลยตาเห็นนะฮะ แต่พอเขาเดินมาถึงเนี่ยเสียงที่พูดเนี่ย เขาบอกว่า เธอช่วยเอาเช็คของขวัญนี่ไปขึ้นเงินให้หน่อย แล้วก็เอาไปให้เมียน้อยคนที่สี่นะ เป็นไงฮะ เมื่อกี้อารมณ์ทางตาก็อย่างหนึ่งพออารมณ์ทางหูก็เปลี่ยนไปอีกใจก็เปลี่ยนไหมคะ เพราะฉะนั้นใจเนี่ยมันเป็นเราได้ไหม เป็นของเราได้ไหม เห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็เรียกเห็นว่ามันเป็นอัตตาหรือมันไม่ใช่อัตตา